ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ เพิ่งได้ตู้มานะครับ อันนี้เป็นตู้ ฟาดนะครับ หรือว่าตู้แบนพาดนะครับ 12 นิ้วนะครับ เจาะรูสเปคคอนนะครับ อันนี้ นี่ครับเอามาเจาะรูสเปคคอน เตรียมใส่ดอกนะครับ เป็นพอตท่อกลมนะครับ อันนี้ เป็นลมหน้าดอกนะครับผม นี่ครับดอก อันนี้ดอก 12 นิ้วนะครับ ดอก 12 นิ้วแม่เหล็ก 170 นะครับ สั่งมาคู่หนึ่งนะครับ อีกตู้อยู่ข้างในห้องนะครับ อันนี้ตู้ที่สองนะครับที่ผมสั่งมา เป็นลมหน้าดอกนะครับ อันนี้เตรียมที่จะใส่ดอกนะครับ 12 นิ้วครับ เจาะสเปคคอนเรียบร้อยนะครับ เป็นพอตท่อกลมนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ ฝาปิดด้านหน้ามันครับ อันนี้รูพอตนะครับ พอตท่อกลม อันนี้ไม้ปิดนะครับ ตรงช่อง ตู้เปิดนะครับ อันนี้คือรูมันนะครับ รูประมาณ4 ถึง 5 นิ้วนะครับ รู ท่อใหญ่นะครับ ไม้น่าจะหนา 20 มิลนะครับ ไม้ MDF อันนี้เป็นตู้ที่สองนะครับ ตู้แรกอยู่ในห้องนะครับ รอประกอบครับผม อันนี้ฝาปิดตู้หน้าตู้นะครับ หุ้มหนังนะครับ เป็นงานหุ้มหนัง รอประกอบนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ประกอบเสร็จ รอชม รอฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงลมหน้าดอกมันจะเป็นยังไงนะครับ พอตท่อกลม นี่สเปคคอนนะครับ เตรียมใส่ อันนี้หุ้มหนังนะครับ อันนี้หุ้มหนัง เป็นลมหน้าดอก พอตท่อกลม ไม้ก็หนา 20 มิลนะครับ ไม้ MDF งานก็โอเคครับ ตู้ผมสั่งมาในราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ 1,200 1,300ครับ ดอกคู่นี้ก็คู่หนึ่งผมสั่งมา ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 2,000นะครับ ได้ส่วนลดนะครับ 12 นิ้วแม่เหล็ก 170อาจจะเป็นยังไง ไปดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ